ขนมแป้งทอดทรงกลมหน้าตาคล้ายซาลาเปา ส่งกลิ่นหอมฟุ้งอบอวลไปทั่วหัวมุมถนนทางเข้าตลาดนัมแดมุน ตลาดใหญ่ใจกลางกรุงโซล เป็นเหมือนคำเชิญชวนให้ผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาแวะซื้อสักชิ้น นี่คือโฮต็อก แพนเค้กหวานสอดไส้ ของกินเล่นที่อยู่คู่แดนกิมจิมานานตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า หากไม่กี่สิบปีมานี้ โฮต็อกกลับมาอยู่ในลิสต์สตรีทฟู้ดที่ถูกพูดถึงในหมู่นักรีวิวเกาหลีและคนต่างชาติอีกครั้ง หลังร้านแชร์โฮต็อก เปิดขายโฮต็อกไส้ผักผัดวุ้นเส้น เคลือบซอสถั่วเหลือง ที่สร้างความแปลกใหม่ให้คนเกาหลีที่เคยสัมผัสแต่โฮต็อกไส้น้ำผึ้ง ถั่วลิสง และน้ำตาลทรายแดง
อืม อืม อืมร้อนมาก ข้างในก็เป็น เป็นเหมือนจับแชร์คุณผู้ชม เป็นวุ้นเส้น ก็มีซอส มีผัก มีกระหล่ำปี มีแครอท อร่อยค่ะ แวะมาที่นี่อย่าลืมแวะมากินนะคะ อยู่ที่หัวถนนพอดีเลย
이제 어머님부터 시작해서 어머니가 이거를 만드 처음에 만드신 거고요.
เจ้าของร้านแชร์โฮต็อกบอกว่าโฮต็อกไส้ผักเป็นสูตรของคุณแม่ที่ลองทำขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน และเริ่มเป็นที่รู้จักหลังจากมีนักรีวิวทั้งคนเกาหลีและคนต่างชาตินำภาพไปโพสต์ลงในอินเทอร์เน็ต ทำให้มีนักท่องเที่ยวมาร้านมากขึ้น ซึ่งเขาเองรู้สึกภูมิใจมากๆที่ใครๆก็อยากลองชิมเมนูของคุณแม่
พอดีเห็นชื่อตลาดนี้มันเป็นตลาดเก่าแก่ครับก็เลยลองมาเดินดู
เออ
แล้วก็เห็นคนต่อแถวยาวมาก เลยมาลองชิมดูครับ
เออซื้อไส้อะไรมาคะ
ครับ ซื้อไส้ผักครับ รู้สึกว่ารสชาติดีนะ ผมว่ารสชาติมันกลมกล่อมดี ผมว่าคนไทยน่าจะชอบ
หากย้อนไป สี่ร้อย ปีก่อน นัมแดมุนไม่ต่างจากศูนย์กลางกระจายสินค้า ทั้งเสื้อผ้าและอาหาร หากเพราะสถานการณ์ทางการเมืองของเกาหลี ที่ตกอยู่ภายใต้การปกครองของญี่ปุ่นมานานถึง สาม ทศวรรษ บวกกับความเสียหายจากไฟสงคราม ทำให้พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ย้ายไปปักหลักอีกฟากถนน และก่อตั้งตลาดกวางจาง ซึ่งกลายเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายของนักชิมในเวลาต่อมา
ตลาดแห่งนี้นะคะเป็นหนึ่งในตลาดที่ยูทูบเบอร์ค่ะ ทั้งคนต่างชาติเองแล้วก็คนเกาหลีเนี่ยต้องมารีวิวนะคะ เพราะว่าถ้าย้อนไป สองพันสิบเก้า นะคะ สารคดีสตรีทฟู้ดในแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งชื่อดังเนี่ยเขามาถ่ายทำที่นี่ค่ะ อย่างร้านนี้ค่ะหมายเลข ห้าสิบเก้า ก็เป็นหนึ่งในร้านที่อยู่ในสารคดีด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเมนูดั้งเดิมอย่างซุนแด ไส้กรอกเลือด บิบิมบับ ข้าวยำสารพัดผัก จานเด็ดน่าลองอย่างยุกเว หรือพาจอน พิซซ่าเกาหลีของกินเล่นยอดฮิต ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเมนูที่เห็นได้ผ่านซีรีส์และภาพยนตร์จากแดนกิมจิ ซึ่งเป็นสิ่งที่คอซีรีส์คุ้นเคย นี่เป็นพลังของคลื่นวัฒนธรรมที่ถูกถ่ายทอดผ่านสื่อบันเทิง ซึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากเม็ดเงินที่รัฐบาลป้อนให้อุตสาหกรรม
But I I'll do it in Korean. But like same reason, I don't.
ทีมงานผู้ก่อตั้งโคเรียบอ channel YouTube ที่นำเสนอคอนเทนต์วัฒนธรรม บอกว่า ปัจจุบันสปอนเซอร์ส่วนใหญ่ของช่อง คือหน่วยงานของรัฐที่มีเป้าหมายหลักในการกระตุ้นการท่องเที่ยว โดยหนึ่งในคอนเทนต์ยอดฮิตที่ได้ยอดวิวสูง คือการให้ชาวต่างชาติมาลองชิมและรีวิวอาหารเกาหลี และบ่อยครั้งทีมงานก็เลือกถ่ายทำในตลาดเก่าแก่ใจกลางเมือง เพราะมีชื่อเสียงในหมู่นักท่องเที่ยว ผลพวงจากการส่งออกคลื่นวัฒนธรรม ทำให้ตลาดกวางจางที่ก่อตั้งขึ้นด้วยบาดแผลของไฟสงคราม กลายเป็นหนึ่งในเส้นเลือดใหญ่ทางการค้าที่มีผู้คนแวะเวียนเข้าไปมากกว่า หกหมื่นห้าพัน คนต่อวัน ทั้งชาวเกาหลีที่โหยหารสชาติแบบดั้งเดิม รวมถึงชาวต่างชาติที่อยากลองสัมผัสเสน่ห์สตรีทฟู้ดแดนกิมจิ ณัฐธิดาสุขศรี รายงานจากสาธารณรัฐเกาหลี